หลวงปู่แก้วเจ้าอาวาสวัดนางสาว เป็นเกจิรุ่นเก่าที่มีวิชาแก่กล้ามากองค์หนึ่ง เสียดายที่ไม่มีการจดบันทึกประวัติของท่านไว้อย่างชัดเจน มีแต่คำบอกเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น ท่านเป็นพระที่เคร่งในธรรมวินัยมาก จะเห็นได้ว่าตลอดชีวิตของท่าน ท่านสร้างพระเครื่องน้อยมากจริงๆ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อแก้วท่านได้จัดทำพิธีเททองหล่อพระประธานได้แก่หลวงพ่อดำ เพื่อประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่ ที่กำลังก่อสร้างขึ้น พร้อมกับหล่อพระเครื่องอีกสามพิมพ์คือ พิมพ์พระพุทธชินราช พิมพ์หลวงพ่อโต ปางสมาธิปรกโพ และพิมพ์ปิดตามหาอุด สร้างด้วยเนื้อโลหะผสม โดยนำชนวนโลหะที่เหลือ จากหล่อพระประธาน มาเททองหล่อแบบโบราณ เนื่องจากหลวงพ่อแก้ว มีความเคารพนับถือหลวงปู่บุญมาก อีกทั้งชาติภูมิเดิมของหลวงปู่บุญ เป็นชาวตำบลท่าไม้ หรืออำเภอกระทุ่มแบนในปัจจุบันมาก่อน จึงได้นิมนต์หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สมัยนั้นวัดนางสาวขึ้นอยู่กับมณฑลนครชัยศรี พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้น ร่วมนั่งปรกปลุกเสก อาทิ หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก หลวงพ่อห้อยวัดหอมเกร็ด หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน หลวงพ่ออาจวัดดอนไก่ดี พระอาจารย์พาวัดระฆัง หลวงปู่แก้ววัดนางสาวเป็นต้น พระหล่อโบราณทั้งสามพิมพ์ เป็นฝีมือช่างคนเดียวกับ ที่แกะแม่พิมพ์เหรียญเจ้าสัว หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว และที่สำคัญฎีกาหนังสือ ที่หลวงปู่แก้ววัดนางสาว ได้นิมนต์หลวงปู่บุญ ซึ่งขณะนั้นมีตำแหน่งเป็น ประธานคณะกรรมการคณะสงฆ์ จังหวัดนครปฐม สมุทรสาคร และสุพรรณบุรีมาเป็นประธาน ในพิธีหล่อพระที่วัดนางสาวปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นั้น ยังเก็บรักษาไว้ในตู้กระจก ที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธวิถีนายก วัดกลางบางแก้วจนถึงทุกวันนี้